ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาสรุปหวยบนกันนะครับก่อนที่จะไปรับชมก็ทางช่องของเรามีคำเตือนนิดหนึ่งนะครับวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางที่นำมาแบ่งปันไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับไปรับชมกันเลยนะครับ สรุปหวยบนงวดประจำวันที่16มิถุนายน2564ชุดนี้ บดูชุดแรกกันเลยนะครับชุดนี้เป็น สูตรใหม่นะครับ ท่านผู้ชมชุดนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็มีทั้งหมด 67 61 62 63 69 65 77 71 72 73 79 75 87 81 83 82 89 85 97 95 07 05อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ท่านใดที่จะนำไปใช้ ก็ให้หยิบเอาไปใช้ทีละตัว2ตัวกันนะครับชอบตัวไหนท่านก็เลือกเอาเลยนะครับต่อไปเรามาดูสูตรเก่า สูตรเก่านี้จะมีอยู่ประมาณ16ชุดอันนี้เป็นสูตรที่ออกงวดที่ผ่านมาแล้วนะครับ สูตรเก่านี้ งวดนี้มี 08 03 02 09 82 32 22 92 78 73 72 79 89 93 92 99อันนี้เป็น สูตรที่ผ่านมาแล้ว1งวดนะครับ ส่วนชุดข้างล่างนี้เป็นเลขติด เป็นเลขที่ตัดดับ ที่เหลือ สำหรับเลขตัดดับนี้ผมไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอามาลงให้ดู เหลือจากตัดดับแล้วก็มี77 72 76 67 22 27 07 02อันนี้เหลือจากเลขตัดดับนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูชุด3ตัว ชุด3ตัวนี้ งวดแรกนะครับที่ไม่ เคยผ่านสังเวียนมาก่อนนะครับมี872 827 802 702 727แล้วก็722อันนี้เป็นงวดแรกที่ไม่เคยลงนะครับ ที่ยังไม่ เคยลงคลิปมาก่อนนะครับสำหรับเลขวิ่ง งวดนี้บนวิ่ง7วิ่ง2รอง8รอง0กับ9นะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบตัวไหนก็เลือกเอาไปใช้ดูนะครับ ท้ายนี้ทางช่องของเราก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยเงินทอง กันทุกคนทุกคนนะครับก็ขอให้ถูกรางวัลที่1กันนะครับสวัสดีครับ